Oh, my lover, for the first time in my
กำลังจะไปเพ ตากัน
ห้ามแตกแถวได้ยินไหม
life.
มาให้ทันเวลานะ 11 ไปตามกัน นะ เนี่ยเอาพูดใหม่
มีคนไปเยอะมากเลยสายมามีสายทั้งฝรั่งไทยจีน
เมืองเพตา
เพตาสวยมาก
อ่ะ
มีรถม้าด้วยรถม้าด้วย ใครที่นั่งเข้ามาก็ตกประมาณคนละ600 บาทนะคะ
800 เมตร
800 เมตร กิโลรถม้า
คนเยอะ สวยจริงๆ ใครยังไม่มามาเที่ยวให้ได้นะ
I see the sky. Everything is clear in our world. Oh, my lover, for the first time in my life,
อ่ะ เอา
my
อ่ะเน่เน่
Oh, my lover, for the first time in my life, my minds can feel.
โอ้คนมาเที่ยวเยอะมาก
I feel the sun, I feel the dream.
เดินไปเลยเดิน
Everything is clear in my heart.
ถ่ายวิดีโออยู่
I feel the light, I feel the love.
ไหนเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
Everything is clear in our world.
2 กิโลเต็มเต็ม 2 กิโลได้3 กลับไป3นี่คือสิ่ง
สวยมากเลย โอ้โห เกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย
อยากมานานแล้วแล้วได้มาสมใจนึก
สวยมากเลย
น้องตั้มยังไม่มีลูกนะคะ ตั้มมีลูกยังบอกไม่มีค่ะมีแต่ลูกกระเป๋า
ตอนนี้เรามาเที่ยวเพตานะ แต่รู้สึกว่าคนจะมากกว่าเพตาเนี่ย
นะครับต่อไปเรื่อยๆเนาะ
อืม คนไทยมาเที่ยวเยอะมาก
If I climb the highest mountain just to
ครับ
อื
hold you tight,
ม
เพราะว่า
I say that I
เทพเจ้าสูงสุดของ
every single night,
นครเพตราครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไปจ่ายค่าไกด์
<laughs>
ไม่หรอกเขาอธิบายเราเดินไม่ทันเขา
Well, I'm sorry
อ้าววิดีโอตอนนี้ ไปเรื่อยๆ อืม อืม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 
So
มันหอมกลิ่น
20 เหรียญนั่งรถเนี่ย โอ้โหแพง ฮะ
Because I
อ่ะตอนลดราคาแล้วเหรอ
love you, love you, love you. So don't make me down.
เรากำลังเดินออกจากถ้ำไม่ใช่เป็นถ้ำนะ
If I swam the longest river
ค่ะข้างหน้า
call your name, if I say the way I feel for you never change, would you ever
เหนื่อยน่าดูเหมือนกันขาออก
ขึ้นเขา
ตอนนี้เรากำลังเดินออกจากถ้ำ
ขี่อูฐนะครับ
Sorry, this sounds kind of
ขี่อูฐจากคืออย่างนี้ที่ไปวาดิรัมเนี่ยมันจะเราจะนั่งรถจี๊ปไปใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็มันจะมีหนึ่ง stop สอง stop สาม stop และสี่ stop สุดท้ายคือที่เราทานข้าวเย็น
อืม
นะครับ stop ที่สามเดี๋ยวหนึ่งสอง stop ที่สองถึง stop ที่สามอะครับ ตรงนั้นน่ะ มีจุดให้ขี่อูฐ อ่าฮะก็ขี่ไปใช่ระหว่างสองสองไปสามอะครับให้ขี่อูฐ
สองกับสาม คนละ
คนละ25
BTS อ่ะ
ไม่ขี่ก็นั่งรถบัสเริ่มนั่งรถจี๊ปต่อไป
ต่อไปเลย เอานั่งจี๊ปดีกว่า
แต่ถามว่า feel มันก็จะอีกแบบหนึ่งมันจะไม่เหมือนกับที่ซาฮารามันไม่เหมือนกับที่อียิปต์หรือที่โมร็อกโก
ค่ะ
มันก็จะไม่เหมือนครับเพราะว่าทรายมันที่วาดิรัมเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นแบบ sand dune เหมือนที่อื่น
ค่ะ
ที่เรามันจะเป็น sand แต่ว่าเราก็จะมี
ตาเพตา รถม้า อืม สวยมากมาก ใครจะขึ้นรถหรือใครจะ เดินก็แล้วแต่ สวยมากเลย ครั้งหนึ่งในชีวิตควรจะมาเที่ยวให้ได้ รายได้ของประเทศนี้ได้มาจากการท่องเที่ยว มีประชากร 11 ล้านคนเท่านั้นเอง คนเข้ามาเที่ยวเยอะมากๆ
Well, I'm sorry if it sounds kind of vague. Worry, I'm so worried that you
สวยจริงๆ
Because I love you.
เขากลัวลมเข้านะมีผ้า กั้นแดดกั้นลม แต่วันนี้ไม่ค่อยร้อนไม่ค่อยหนาวนะ เราเดิน
Love you. Love you.